ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มาแล้วมาตรการพักหนี้คนไทยดูด่วนใครได้สิทธิ์บ้างนะครับ ล่าสุดนายกรัฐมนตรีท่านล่าสุดของเราก็คือคุณเศรษฐานะครับได้ออกมาบอกว่าได้มีการพูดคุยกับทางสถาบันจัดอันดับหนี้นะครับ ก็ดูแลหนี้ทั้งหมดของประชาชน ปรากฏว่าก็จะมีกลุ่มเกษตรกร กลุ่มครูและตำรวจนะครับ ซึ่งนายกของเราก็บอกว่าจะดูแลนะครับ พี่น้องกลุ่มนี้เริ่มต้นเลยนะครับ โดยจะมีการพักหนี้ให้กับพี่น้องใน สาม กลุ่มนี้นะครับ ซึ่งคาดว่าจะทำได้ประมาณช่วงตุลาคมนี้นะครับ ก็คือประมาณเดือนหน้า ตอนนี้เนี่ยก็ได้ให้ธนาคารนะครับ แล้วก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยไปดูขั้นตอนต่างๆในการพักชำระหนี้ ส่วนจะพักชำระหนี้กี่บาทนานแค่ไหน เดี๋ยวรอการประกาศอีกทีนะครับ แต่ว่ามีนโยบายในการพักชำระหนี้แน่นอน ใครที่เป็นพี่น้องเกษตรกร ตำรวจคุณครู ก็รอติดตามความคืบหน้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวสตังค์ก็จะอัปเดตให้ต่อ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วย พรุ่งนี้สตังค์มีไลฟ์สดอย่าลืมโทรมาพูดคุยกัน สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็นที่ช่องสตางค์มีเดียนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตังค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตังค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ